คณะผู้บริหารระดับสูงด้านสื่อมวลชนและข่าวสาร สปป.ลาว ศึกษาดูงานกรมประชาสัมพันธ์ ด้านการรายงานข่าว เตรียมความพร้อมการเป็นประธานอาเซียนปี 2567
นางสุฤทัย เลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ให้การต้อนรับนายสมสวัสดิ์ พงษาอธิบดีกรมสื่อมวลชนกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวพร้อมด้วยนายพรทวีบุตรดาราอธิบดีกรมการข่าวกระทรวงการต่างประเทศสปป.ลาวและผู้แทนสภาการสื่อสารมวลชนแห่งชาติของไทยในโอกาสเข้าศึกษาดูงานเตรียมความพร้อมการเป็นประธานอาเซียนในปี 2567 ทั้งนี้รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ระบุว่ากรมประชาสัมพันธ์ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการรายงานข่าวและอำนวยความสะดวกสำหรับสื่อมวลชนในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี 2565 ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะคณะอนุกรรมการด้านการประชาสัมพันธ์มีภารกิจประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมายชาวไทยเป็นหลักดำเนินยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์ภายใต้แนวคิดตระหนักเข้าใจใช้ประโยชน์มีส่วนร่วมมุ่งเน้นการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเข้าใจง่ายและเกิดประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไปผ่านรูปแบบการนำเสนอและช่องทางที่หลากหลายเช่นรายการสนทนาเชิงลึกและรายการเกมโชว์ทางสื่อออนแอร์ของกรมประชาสัมพันธ์ที่มีสถานีโทรทัศน์และวิทยุอยู่ทั่วประเทศสำหรับสื่อออนไลน์ได้ผลิตเนื้อหาที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายเช่นคลิปวิดีโอสั้นตลอดจนสื่อ on ground เช่นการประกวดเมนูอาหารแห่งอนาคตและสื่อนอกสถานที่นันนภาแสนตุ้มรายงาน